สมรักษ์ คำสิงห์ยันไม่ได้ขืนใจเด็ก สิบเจ็ด ไม่มีสารคัดหลั่งแค่ถอดเสื้อผ้า หลังถูกสาวแจ้งความล่าสุดเพิ่งหย่าเมียมาหมาดหมาด เป็นเรื่องแล้วสำหรับสมรักษ์ คำสิงห์นักมวยชื่อดังฉายาไม่ได้โม้ โดยนางสาวเอ นามสมมุติ อายุ สิบเจ็ด ปีเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่น โดยอ้างว่าถูกอดีตนักมวยชื่อดังพาเข้าโรงแรมแล้วลงมือกระทำอนาจารหลังรู้จักกันในผับแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น โดยได้ถูกล่วงละเมิดในห้องพักโรงแรม ได้มีการกอดจูบถอดเสื้อผ้าเปลือยกาย พยายามจะขัดขืนแต่ไม่สามารถจะสู้แรงได้ และมีสารคัดหลั่งในอวัยวะเพศ จนต้องส่งข้อความไปหาเพื่อนให้มารับ และได้ถ่ายภาพสมรักตอนนอนหลับไว้เป็นหลักฐาน พอออกจากโรงแรมเลยเดินทางมาแจ้งความล่าสุดสมรักได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการลุยชนข่าว ทางช่องแปดว่าผู้หญิงเข้ามาเกาะแกะ ขอถ่ายรูปจากนั้นก็เลยเถิดเข้าโรงแรมก่อนจะมีอะไรกันสมรักถามว่าอายุเท่าไหร่พอเด็กบอกสิบเจ็ด สมรักหยุดเลยไม่ยุ่งและก็หลับถอดเสื้อผ้ากันมันเป็นเรื่องธรรมชาติ พอถามว่าอายุเท่าไหร่บอกสิบเจ็ด เลยไม่ทำอะไรต่อและก็นอนหลับมั่นใจในความบริสุทธิ์ตรวจสอบได้ ส่วนเรื่องสารคัดหลั่งยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรเป็นไปไม่ได้ที่จะไปล่วงละเมิด อย่างมากก็มีการกอดและก่ายกันตอนนี้เครียดมาก ได้แต่งตั้งให้ทนายความเป็นผู้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายสำหรับความคืบหน้าของคดีทางพนักงานสอบสวนได้เข้ามาเก็บภาพวงจรปิดทั้งสถานบันเทิงและที่โรงแรม เพื่อใช้เป็นหลักฐานเพื่อจะได้เตรียมออกหมายเรียกสมรักษ์ คำสิงห์มาพบพนักงานสอบสวนต่อไป สมรักกล่าวต่อว่าส่วนตัวยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนด้วยเกียรติของลูกผู้ชายและนักชกเหรียญทองโอลิมปิกตนไม่มีทางทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน แต่เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และตนก็ไม่ทราบมาก่อนว่าเด็กคนดังกล่าวอายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานหลายมุม ส่วนตัวไม่อยากพูดอะไรมาก ทุกอย่างให้ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย แต่ยืนยันว่าตนไม่ได้ข่มขืนอย่างแน่นอน นอกจากนั้นแล้วทางแอดมินเพจชุมชนขอนแก่นได้เผยข้อมูลว่า ได้คุยกับสมรักและพบว่าเพิ่งจะหย่าภรรยาได้สองเดือน